สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2565 ครับ มื้อนี้เฮามา ตัดแต่งตอหญ้าแพงโกล่านะครับ แล้วก็กำจัดไมยราบไปในตูนะครับ เพราะว่า หญ้าแปลงนี้เฮาบ่ได้ตัดโดนนะครับ บ่ได้ตัดตามรอบ เพราะว่าด้วยหนึ่งหญ้า บ่ได้มาเอาน้ำใส่แล้วก็มันแห้งนะครับ เฮาก็เลยถิ่มช่วงตัดไปเฮ็ดให้ไมยราบเกิดเต็มอยู่ทั่วแปลงนะครับ มื้อวันที่ 14นะครับเฮามาสูบน้ำใส่ หญ้าเริ่มมีความเขียวขึ้น ประกอบกับได้ฝนนิดหน่อยนะครับมื้อนี้เฮาก็เลยมาตัด แต่งตอหญ้าแพงโกล่าเลย เพื่อเป็นการกำจัด วัชพืชไมยราบ ไปในโตนะครับ นี่นะครับ ไมยราบเกิดอยู่จั่งซี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นต้นแก่แล้วนะครับ ก็ปนกันไปกับหญ้าเลย ความยาวของหญ้านี่ก็ประมาณ 5 ถึง 10 เซนนะครับ ความยาวของหญ้า หลังจากที่ เรามาเอาน้ำเข้า มันก็มีความ ชุ่มจักหน่อยนะครับ หญ้าเขาก็กำลังสร้างเถาเรื่อยนะครับ ความยาวของหญ้าก็ประมาณนี้ เพราะว่าดินยังมีความ ชุ่มอยู่นะครับมีความ ชุ่มอยู่ก็เลยฟ้าวมาตัด เพื่อที่ให้หญ้า ต่อไปนี่ขึ้นได้นะครับแล้วก็ คุมไมยราบ หรือคุมวัชพืชตัวอื่นนะครับ ผมก็ตัดจำเลยนะครับ ก็มีมองหนามองบางนะครับ มองสั้นมองยาวอยู่ในแปลงนี้ ตัดแล้วเราก็ติกวาดไปให้งัวนะครับบัดนี้ หลังจากที่เราตัดแล้วแล้วนะครับเราก็จะกวาดเป็นแถวไว้ แล้วก็เราก็จะเอา ใส่ตะกร้านะครับ แบกไว้ใส่รถ มื้อนี้ก็ตัดได้ เบื้องใหญ่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของงัวที่สิเลือกกินนะครับ เพราะว่ามันมีทั้ง หญ้ามีทั้งไมยราบปนกันไปนะครับ ครับผมนี่คือสภาพของ แปลงหญ้าที่เราตัดแต่งตอแล้วนะครับ เอาหญ้าที่ตัดออกเรียบร้อยแล้ว ผมตัดเกือบชิดดินเลยนะครับ เหลือตะกร้าสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็นไปได้นี่ อีก7 มื้อนี่มาเอาน้ำใส่นี่ หญ้าที่พอดีเลยนะครับ เพราะว่า หมูเราตัดมันก็จะโป่งพอดี แทงยอดขึ้นมา ได้น้ำมาเพิ่ม ก็สิเจริญเติบโต เพราะว่าหญ้าแพงโกล่าเป็นหญ้าที่ตอบสนองต่อ การให้น้ำให้ปุ๋ยดีนะครับ เฮาก็ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิมีเวลามาเอาน้ำเข้าอีกบ่ หรือว่ามีพายุอิหยังเข้าบ่ นะครับ อันนี้คือสภาพ ของส่วนที่เหลือ ที่เฮาบ่ทันได้ ตัดแต่งนะครับ ก็ มานำ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์กันนะครับเทคนิควิธีการของแต่ละผู้แต่ละคน ว่าแต่ละแปลงนี่เฮ็ดจั่งใดออกมาในแบบใด มีปัญหาตัวนี้ขึ้นมาแก้จั่งใดนะครับก็เอามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน อันนี้ ตอไมยราบนี่ก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่า เขาสิลดเรื่อง พวกหมากพวกเมล็ด ที่ เขาตัดไปแล้วนี่นะครับ อันนี้คือตอของแพงกว่าตอของไมยราบนะครับ มันก็ยังอยู่ในแปลงหญ้าเฮาอยู่ แต่ว่ามันสิบ่มี ดอก มันสิบ่มีหมากนะครับ มีแต่ต้นซื่อๆถ้ามันเกิดใบขึ้นมาอีกรอบหน้า เฮามาตัด มันก็จะเป็นการตัดตอน ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งถ้าเกิด เฮามาสูบน้ำใส่หญ้าแพงโกล่าคุ้มมันแล้ว คุ้มมันได้แล้วนะครับ มันบ่ได้แสงแดดแล้ว เดี๋ยวมันก็จะค่อยตายไปเองนะครับสำหรับไมยราบ ถ้าหญ้าแพงโกล่าเฮาสามารถคุ้มพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คือแปลงส่วนที่เหลือ ของ หญ้านะครับ ก็ ไว้สิ รายงานความก้าวหน้า ของแปลงหญ้าแปลงนี้ต่อไปนะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจสอบถาม มีเทคนิควิธีการดีๆ ที่เจ้าของเฮ็ดแล้วได้ผลดีก็เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับสร้าง สังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปันนะครับ แบ่งปันความรู้นี่แหละเฮาก็เลย จากการลงมือเฮ็ดลงมือปฏิบัติอีหลีนะครับ มื้อนี้ขอฝากพ่อพี่น้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ